โรคร้ายแรงไม่ได้มีแค่มะเร็งนะครับผมเนาะหลายๆท่านเนี่ยซื้อโรคร้ายแรงเนาะก็หวังไว้ว่าเอ้ยจะใช้แค่มะเร็งเนาะมะเร็งระยะเริ่มต้นมะเร็งระยะลุกลามนะครับคือคิดแต่มะเร็งแต่วันนี้อาร์ตอยากจะพาทุกท่านเนาะลงลึกไปว่ามันไม่ได้มีแค่มะเร็งครับทุกท่านอย่างนี้ครับผมเนาะสิ่งที่เราจะซื้อกันคือประกันคนมีห่วงซึ่งมันจะคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีอยู่แล้วอันนี้อาจจะไม่ต้องจำมากถ้าอุบัติเหตุเสียชีวิตไปสวรรค์ก่อนอันนี้ก็ได้รับเงินก้อนมาเลยนะครับผมแต่อีกมุมนึงที่สำคัญก็คือพวกโรคร้ายแรงแหละทุกท่านเนาะเรานะครับผมเนาะไม่รู้เลยว่านะผมเนาะในอากาศมีอะไรบ้างนะผมเนาะมันอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้นะเหมือนเชื้อโรคหรือว่าโรคร้ายแรงเนี่ยมันก็เหมือนอากาศนะมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงไหมทุกท่านมีอยู่จริงแล้วคนใกล้ตัวเป็นกันเยอะไหมมะเร็งนะผมเนื้องอกในสมอง นะทุกท่านรู้ไหมว่าเนื้องอกในสมองนะครับผมก็คือโรคร้ายแรงด้วยนะถ้าเป็นอันนี้เสร็จปุ๊บได้เงินก้อนมาเห็นไหมข้อ12นี่ทุกท่านครับเนื้องอกในสมองชนิดที่ไม่ใช่มะเร็งเจอเยอะไหมครับเนาะเยอะนะทุกท่านเนาะนะอายุน้อยๆเนี่ยก็เป็นเนื้องอกในสมองนะครับผมกันแบบเป็นกันเยอะเลยนะครับแล้วต้องผ่าตัดเมื่อผ่าตัดเสร็จปุ๊บนะครับผมอะไรเกิดขึ้นทุกท่าน ความจำนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรความจำเลอะเลือนนะจำอะไรไม่ได้แล้วทำงานไม่ได้แล้วนะแต่ถ้ามีตรงนี้มานะครับผมก็จะได้เงินก้อนมาในการดำรงชีวิตเนาะถึงอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีเงินมาแบบมาช่วยประทังชีวิตไปนะเพราะว่าถูก lay off แน่นอนทุกท่านเพราะว่ามีเคสนะมีเคสแบบว่ามีเนื้องอกในสมองไปผ่าตัดต่อฮะ leave without pay แล้วนะครับกลับมาทำงานแล้วก็แบบทำไม่ได้ทุกท่านนะครับผมเนาะเพราะว่าความจำเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบได้รับผลกระทบก็ต้องถูก lay off ในที่สุดแต่นะครับผมไม่มีประกันทำไงทุกท่านก็ lay off ไปก็ไม่มีรายได้แล้วแต่ถ้ามีตัวนี้ทำตัวนี้ไว้นะครับผมถูก lay off ไปก็อย่างน้อยก็มีเงินนะครับผมอ่ะ มาดูต่ออยากจะโฟกัสไปที่มันไม่ใช่แค่มะเร็งนะทุกท่านลองดูดิกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะเยอะไหม เยอะนะทุกท่านเพราะว่าอะไรครับผมเนาะหลายท่านเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนี่ยเนาะผลข้างเคียงมาจากเนาะครับ คงไม่ต้องบอกเนาะมาจากอะไรทุกท่านเนาะไอสิ่งที่เราฉีดเข้าไปนะทุกท่านเนาะกล้ามเนื้อตายเฉียบพลันเนี่ยนะครับผมก็มีเคสที่แบบว่า เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นเนาะนะครับผมเนาะผ่าตัดต่างๆผ่าตัดกล้ามเนื้อหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบนี่ลูกค้าอาเพิ่งไปมอบสินไหม5ล้านมานะครับผมเนาะ เส้นเลือดหัวใจตีบอายุ35เองทุกท่านแต่ว่าเสียชีวิตด้วยโรคนี้นะครับผมไม่คาดคิดทุกท่านไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บไปสวรรค์เลยนะไม่ได้การรักษาไม่ได้เป็นมาก่อนด้วยนะครับแบบเฉียบพลันมากๆอันนี้ก็จะเป็นในตระกูลที่แบบเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดทุกท่านมากล้ามเนื้อมั่งล่ะดูสิทุกท่านนะกล้ามเนื้อเสื่อมเห็นไหมนะครับผมเนาะผ่าตัดกระดูกสันหลังคดแบบไม่ทราบสาเหตุเห็นไหมนี่ตระกูลกล้ามเนื้อและข้อกระดูกนี่โรคระบบประสาทนี่นะครับผมหลอดเลือดสมองแตกและอุดตัน เยอะไหมทุกท่าน เกี่ยวกับสมองนะเยอะนะนี่ยังไม่รวมกับเนื้องอกในสมองที่เราพูดไปอีกนะผมแล้วก็มีพาร์กินสันด้วยเห็นไหมสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์คือโรคร้ายแรงทุกท่านเห็นไหมนะผมมันไม่ใช่แค่มะเร็งนะและอวัยวะอื่นๆล่ะเนี่ยไตวายเรื้อรังตับวายเห็นไหมโรคไตเยอะไหมทุกท่านเป็นไตวายกันเยอะไหม เยอะเนาะนะผมมีพ่อของเพื่อนก็เป็นนะครับผมเนี่ยเป็นไตวายนะครับผมเนาะเป็นไตวายเป็นตับวายต้องไปแบบล้างไตเนี่ยครับผมเนาะและอื่นๆอีกมากมายนะผมถุงน้ำในไตโรคถุงน้ำในไต เป็นโรคร้ายแรงนะทุกท่าน เนาะลำไส้อักเสบ เป็นแผลรุนแรงเห็นไหมครับทุกท่านนี่คือโรคร้ายแรงนะแต่เราคุ้นเคยไหม ไม่คุ้นเลยนะเนี่ยครับทุกท่านความสำคัญคืออาร์ตอยากจะพาทุกท่านมาแบบเจาะลึกลงไปนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นหมวดนี้อาร์ตแบบค่อนข้างที่จะอินกับหมวดนี้มากทุกท่านครับมันเกี่ยวกับอุบัติเหตุทุกท่านลองดูสิเนี่ย การสูญเสียการดำรงชีพอย่างอิสระ เหมือนกับว่าเราแบบทำงานไม่ได้แล้วเราแบบพิการแล้วติดเตียงแล้วอะไรเงี้ยทุกท่านนะฮะนี่ก็คือถือว่าเป็นโรคร้ายแรงเงินไหลออกมา 800,000 เลยเป็นก้อนเลยนะครับผมโรคเท้าช้างเห็นไหมทุกท่านทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเห็นไหมครับผมเนาะแขนขาดขาขาดอย่างเงี้ยทุกท่านเนาะเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วก็อยู่ใน1โรคร้ายแรงด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้นี่เพิ่งจะเห็นนะครับผมนี่ การสูญเสียการได้ยินการสูญเสียในการพูดแผลไหม้ฉกรรจ์ปวดศีรษะอย่างรุนแรงเห็นไหมทุกท่าน มันเยอะมากๆเลยนะ45โรคร้ายแรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั้งหมดนะอย่างที่บอกไปทุกท่านโรคร้ายแรงมันไม่ใช่แค่มีแค่มะเร็งนะทุกท่านเนาะมันจึงสำคัญมากๆที่วันนี้เราจะต้องมาพิจารณาการทำประกันพวกนี้ไว้นะทุกท่านเนาะอย่างที่บอกไปเนี่ยคือพาดหัวเนี่ยอาจว่าค่อนข้างตรงละนะเราก็กลัวแต่มะเร็งนะแต่ว่าเราเป็นดันเป็นเนื้องอกเราดันเป็นแบบอุบัติเหตุทุพพลภาพเราดันเกิดปวดศีรษะอย่างรุนแรงจากการกระแทกนะแผลไฟไหม้ฉกรรจ์อีกอะไรเงี้ยทุกท่านเนาะหรือนะครับเป็นไตวายมาหรือเป็นตับวายมาหรืออะไรครับทุกท่าน ไปเจอถุงน้ำในไตอย่างเงี้ยทุกท่านเห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะโรคภัยก็เหมือนอากาศมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงไหมครับ มีอยู่จริงวันนี้ทุกท่านได้รู้แล้วว่าเฮ้ยโรคร้ายแรงมันไม่ใช่มีแค่มะเร็งเนาะไม่ใช่มีแค่มะเร็งยังไงก็มาวางแผนกันนะครับผมเนาะประกันคนมีห่วงครับวันนี้ใครห่วงลูกห่วงภรรยาห่วงตัวเองนะครับผมเนาะห่วงว่าวันหนึ่งถ้าตัวเองเป็นอะไรขึ้นมาพวกนี้นะทุกท่านเนาะ แล้วถูก lay off ไม่มีงานเห็นไหมมันก็สำคัญมากๆนะทำเพื่อตัวเองด้วยทำเพื่อคนข้างหลังด้วยนะครับผมเนาะประกันคนมีห่วงเนี่ยคือห่วงตัวเองห่วงลูกห่วงภรรยานั่นเองนะครับผม